สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit G Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ เราแม้จะคิดว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตต้องแบบเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆใช่ไหมคะ แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่บางทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เล็กที่สุดแค่วันละ 1%กลับกลายเป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาลมากๆในระยะยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ โดยอ้างอิงเนื้อหาดีๆจากวิดีโอของคุณบัณฑิดาพันจันทร์นะคะ ชื่อเปลี่ยนนิสัยเล็กๆเพียง 1%ให้เก่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมาจากหนังสือดัง Atomic Habits นั่นเอง เราจะมาลองดูกันค่ะว่าไอ้เจ้าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆเนี่ย มันส่งผลทบต้นทบดอกจนเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง แล้วเราจะเอาหลักการนี้ไปใช้สร้างผลลัพธ์ที่เราอยากได้จริง ๆ ได้ไหม ลองมาคุยหาแก่นสำคัญด้วยกันค่ะ เปิดมาเรื่องแรกที่ฟังแล้วแบบต้องหยุดคิดเลยนะคะ คือเรื่องคณิตศาสตร์ง่ายๆ แต่ส่งพลังมาก ถ้าเราเก่งขึ้นวันละ 1%ทุกวัน สิ้นปีเราจะเก่งขึ้นเกือบ 37 เท่า
ครับผม
แต่ล่ะคะ ถ้าแย่ลงวันละ 1%ล่ะ สิ้นปีนี้คือแทบจะไม่เหลืออะไรเลย เกือบจะเป็นศูนย์ มันก็น่าทึ่งแล้วก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ มันคือพลังของการทบต้นหรือ compounding ที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงหรือมองข้ามไปครับ นิสัยดีๆ ก็เหมือนการลงทุนนะ แม้ช่วงแรก ๆ ผลลัพธ์มันจะเล็กน้อยจนแทบมองไม่เห็น แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะค่อยๆ งอกเงยขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่น่ากลัวกว่าเนี่ยคือฝั่งนิสัยที่ไม่ดี
อืม
มันเหมือนหนี้เลยครับ ที่ค่อยๆ พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ ช่วงแรกๆ อาจจะดูไม่เป็นไร ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรชัดเจน แต่ในระยะยาวเนี่ย มันค่อยๆ กัดกินเราไปเรื่อยๆ จนอาจจะแก้ไขได้ยากมากครับ
จริงด้วยค่ะ นึกภาพตามเลยว่าทำไมเราถึงท้อกับการสร้างนิสัยดีๆ ได้ง่ายจัง อย่างเช่น ออกกำลังกายไป 3 วัน เอาน้ำหนักยังเท่าเดิมเลย หรือแบบเรียนภาษาไปชั่วโมงหนึ่งก็ยังพูดได้ไม่ได้สักที มันไม่เห็นผลทันใจเลยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญมันคือผลกระทบในระยะยาวครับ มีการเปรียบเทียบเรื่ององศาของเครื่องบินที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือถ้าเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยปรับหัวลงใต้ไปแค่ 3.5 องศาตอนออกจาก LA ซึ่งฟังดูเล็กน้อยมากๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ นิดเดียวเอง
แต่ปลายทางแทนที่จะไปถึงนิวยอร์กเนี่ยอาจจะกลายเป็นไปลงที่วอชิงตันดีซีแทนเลยก็ได้ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆที่เราทำในแต่ละวันนี่แหละครับ ที่มันค่อยๆกำหนดทิศทางชีวิตของเราในระยะยาว ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไปลงเอยที่ไหนกันแน่
โอ้ แปลว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวก็ตาม มันอาจจะเป็นแค่ภาพสะท้อนของสิ่งที่เราทำซ้ำๆมาในอดีตแค่นั้นเองเหรอคะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือทิศทางที่เรากำลังมุ่งหน้าไป จากนิสัยที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน
ถูกต้องครับ คือผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นเหมือนมาตรวัดย้อนหลังหรือ lagging measures ครับ อย่างเช่น ความมั่งคั่ง มันก็สะท้อนนิสัยการเงินของเรา สุขภาพก็สะท้อนนิสัยการกิน การออกกำลังกาย หรือความรู้ก็สะท้อนนิสัยการเรียนรู้ของเรานั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ คือกระบวนการหรือนิสัยที่เราทำซ้ำๆในวันนี้นี่แหละ
อืม
เพราะว่ามันคือตัวพยากรณ์เลยครับว่าเราจะเป็นใคร หรือจะมีชีวิตแบบไหนในอีก 10 ปี หรือ 20 ปีข้างหน้า
โห ฟังดูแล้วเวลาก็เหมือนดาบสองคมเลยนะคะ ถ้ามีนิสัยดีเวลาคือเพื่อนเราเลย แต่ถ้านิสัยไม่ดีเวลาก็เหมือนเป็นศัตรูที่คอยซ้ำเติมเราไปเรื่อย
ใช่ครับ ซึ่งการสะสมเนี่ยมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ด้านบวกก็อย่างเช่น การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นทีละเล็กละน้อย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกวัน หรือการสร้างความสัมพันธ์ดีๆ ด้วยการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้มันค่อยๆ ก่อตัวเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ แต่ด้านลบก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ ความเครียดเล็ก ๆ น้อยๆ ที่เราเจอทุกวัน พอมันสะสมนานๆเข้าก็อาจจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพที่รุนแรงได้
ค่ะ
หรือความคิดลบที่เราตอกย้ำกับตัวเองซ้ำๆ มันก็ค่อยๆ บั่นทอนศักยภาพของเราไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว หรือแม้แต่ความไม่พอใจเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมไว้ ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาความสัมพันธ์ที่ใหญ่โตได้เหมือนกันครับ
แล้วทำไมการสร้างนิสัยดีๆ มันถึงได้ยากเย็นนักล่ะคะ ทั้งๆที่เราก็รู้ว่ามันดี ตรงนี้มีคำอธิบายที่น่าสนใจมากเลย คือภาวะแห่งศักยภาพที่ซ่อนเร้นใช่ไหมคะ
Plateau of Latent Potential ครับ
ค่ะ คือเรามักจะคาดหวังความก้าวหน้าแบบเป็นเส้นตรง ทำวันนี้พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นนิดนึงสิ แต่ความจริงคือผลลัพธ์มันมักจะยังไม่ปรากฏให้เห็นในช่วงแรกๆ มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนพยายามไปก็เท่านั้น จนอาจจะตกลงไปในสิ่งที่เรียกว่า หุบเหวแห่งความผิดหวัง
ใช่เลยครับ อธิบายได้เห็นภาพเลย มันเหมือนก้อนน้ำแข็งนะครับ ที่อุณหภูมิค่อยๆ เพิ่มขึ้นจาก 25 ไป 30 องศาฟาเรนไฮต์มันก็ยังไม่ละลายนะ
อืม
จนกระทั่งมันถึงจุด 32 องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนจริง ๆ นั่นแหละ มันถึงจะเริ่มละลาย การเปลี่ยนแปลงองศาสุดท้ายนั่นแหละครับ คือจุดที่ทำให้เห็นผล หรืออีกตัวอย่างที่ชัดมากคือ ต้นไผ่บางชนิดที่ใช้เวลา 5 ปีแรกเนี่ยสร้างรากฐานที่แข็งแรงอยู่ใต้ดิน เราแทบจะไม่เห็นการเติบโตอะไรเลยเหนือพื้นดิน
ค่ะ เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่พอผ่าน 5 ปีนั้นไปแล้วเนี่ย มันสามารถพุ่งสูงขึ้นไป 90 ฟุต หรือเกือบ 30 เมตร ได้ในเวลาแค่ 6 สัปดาห์เท่านั้นเอง
โอ้โห
สิ่งนี้มันบอกเราว่าความพยายามในช่วงแรก ๆ ที่ดูเหมือนสูญเปล่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันกำลังสะสมพลังงานอยู่ เหมือนกำลังสร้างรากฐาน รอวันที่จะทะลุผ่านจุดนั้นไปได้ ไอ้ความสำเร็จที่ดูเหมือนเกิดขึ้นชั่วข้ามคืนที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ย แท้จริงแล้วมันเกิดจากการทำงานหนักที่ไม่มีใครเห็นมาก่อนหน้านั้นต่างหากครับ
เข้าใจเลยค่ะ ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย มันไม่ได้สูญเปล่า แค่มันยังไม่ถึงเวลาแสดงผลเท่านั้นเอง ทีนี้พอเราเข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วคำแนะนำสำคัญต่อมาคือ ให้ลองลืมเป้าหมาย แล้วหันมาใส่ใจกระบวนการแทน เอ๊ะ อันนี้มันยังไงกันคะ เป้าหมายไม่สำคัญหรอคะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเป้าหมายไม่สำคัญเลยนะครับ แต่มันมีข้อควรระวังถ้าเรายึดติดกับเป้าหมายเพียงอย่างเดียว คือเป้าหมายเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่เราอยากได้ใช่ไหมครับ เช่น อยากคว้าแชมป์อยากลดน้ำหนักให้ได้ 10 กิโล
ค่ะ
แต่กระบวนการคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆเพื่อจะไปถึงจุดนั้น เช่น การฝึกซ้อมทุกวัน การควบคุมอาหาร การออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีคำถามที่น่าสนใจจากในหนังสือนะครับ เขาถามว่า ถ้าเราโฟกัสแค่การทำให้กระบวนการของเราดีที่สุดในทุกๆวัน โดยไม่ไปพะวงกับเป้าหมายสุดท้ายเลยเนี่ย เราจะสำเร็จไหม
อืม น่าคิดนะคะ แล้วคำตอบคือ
คำตอบคือ มีโอกาสสำเร็จสูงมากครับ เพราะว่ากระบวนการที่ดีเนี่ยมันมักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้เอง เหมือนที่โค้ชบางคนบอกว่า คะแนนมันจะดูแลตัวมันเอง ถ้าเราดูแลการฝึกซ้อมให้ดีที่สุด
แล้วการที่เราเน้นแต่เป้าหมายอย่างเดียวมันมีปัญหาตรงไหนบ้างคะ
มีหลายประเด็นเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ทั้งผู้ชนะและผู้แพ้เนี่ย บ่อยครั้งก็มีเป้าหมายเดียวกันนะ การแค่ตั้งเป้าเฉยๆ มันไม่ได้การันตีความสำเร็จเลย เรามักจะมองข้ามไปว่า มีคนอีกมากมายที่ตั้งเป้าหมายเหมือนกัน แต่ทำไม่สำเร็จ
จริงค่ะ ทุกคนอยากชนะ แต่มีคนชนะคนเดียว
ใช่ครับ อย่างที่สองคือ การบรรลุเป้าหมายเนี่ย มันเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง ลองนึกภาพห้องรกๆนะครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าต้องเก็บห้องให้สะอาด แล้วเราก็ทำสำเร็จ
ค่ะ ห้องสะอาดเลย
แต่ถ้าเราไม่ได้สร้างนิสัย หรือกระบวนการในการรักษาความสะอาด เช่นเก็บของเข้าที่ทุกครั้งหลังใช้ ไม่นานห้องมันก็จะกลับมารกเหมือนเดิม
อ๋อ เหมือนต้องแก้ที่ต้นเหตุคือกระบวนการ ไม่ใช่แก้แค่ปลายเหตุคือผลลัพธ์
ถูกต้องครับ มันเหมือนการลดน้ำหนักนั่นแหละ พอถึงเป้าแล้ว ถ้าเรากลับไปมีพฤติกรรมเดิมๆ น้ำหนักมันก็กลับมา หรือที่เรียกว่า yoyo effect
ค่ะ เข้าใจเลย
และอีกประเด็นที่สำคัญมากคือ เป้าหมายมันจำกัดความสุขของเราครับ เรามักจะผูกความสุขไว้กับอนาคตว่า ถ้าฉันบรรลุเป้าหมายนี้แล้ว ฉันถึงจะมีความสุข
ใช่เลยค่ะ คิดแบบนั้นบ่อย
มันเหมือนการเลื่อนความสุขออกไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างภาวะแบบมีแค่สำเร็จกับล้มเหลว ถ้าทำไม่ได้ก็ทุกข์ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับกระบวนการล่ะครับ มีความสุขกับการได้ฝึกฝน การได้พัฒนาตัวเองไปทีละนิด เราก็จะมีความสุขได้ตลอดเส้นทาง ไม่ใช่แค่ตอนถึงเส้นชัยเท่านั้น สุดท้ายเนี่ย เป้าหมายบางทีมันอาจจะขัดแย้งกับความก้าวหน้าในระยะยาวด้วยซ้ำ อย่างนักกีฬาที่พอแข่งเสร็จ เป้าหมายจบก็อาจจะหมดไฟ หยุดซ้อมไปเลย แต่ถ้าเขาโฟกัสที่กระบวนการของการเป็นนักกีฬาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมีแมตช์แข่งหรือไม่ มันก็จะยั่งยืนกว่ามากครับ
ฟังดูแล้วการมุ่งเน้นที่กระบวนการนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็โยงไปถึงอีกเรื่องที่น่าสนใจคือทำไมนิสัยบางอย่างมันถึงเปลี่ยนยากจัง โดยเฉพาะนิสัยที่ไม่ดีเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราพยายามเปลี่ยนผิดจุดหรือว่าผิดวิธีหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญมาก มีการอธิบายเรื่องระดับชั้นของการเปลี่ยนแปลง เปรียบเทียบเหมือนหัวหอมที่มี 3 ชั้นนะครับ ชั้นนอกสุดเลยคือ ผลสัมฤทธิ์ outcomes หรือสิ่งที่เราอยากได้ เช่น อยากลดน้ำหนัก อยากได้แชมป์ อยากเขียนหนังสือให้เสร็จ
ค่ะ
ชั้นกลางคือกระบวนการ process หรือสิ่งที่เราทำนิสัย ระบบต่างๆ เช่นการไปยิมสม่ำเสมอ การจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ การฝึกเขียนทุกวัน และแกนในสุดที่สำคัญที่สุด คืออัตลักษณ์ identity หรือความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง ว่าเราเป็นคนแบบไหน ภาพลักษณ์ที่เรามองตัวเองครับ
อ๋อ มี 3 ชั้นแบบนี้นี่เอง แล้วการเปลี่ยนแปลงที่มันจะได้ผลที่สุด หรือยั่งยืนที่สุด ควรจะเริ่มจากชั้นไหนคะ ผลลัพธ์ กระบวนการหรือว่าอัตลักษณ์
ควรเริ่มจากแกนในสุดครับ คืออัตลักษณ์ แทนที่จะเริ่มถามตัวเองว่า ฉันอยากได้อะไร ผลสัมฤทธิ์ให้ลองเริ่มถามว่า ฉันอยากเป็นคนแบบไหน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระดับความเชื่อ หรือระดับอัตลักษณ์เนี่ย มันจะส่งผลที่ยั่งยืนกว่าการเปลี่ยนแค่พฤติกรรมภายนอกครับ
พอจะมีตัวอย่างไหมคะ ที่จะให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า การเริ่มจากอัตลักษณ์มันเป็นยังไง
ตัวอย่างคลาสสิกที่เขายกมาเลยคือเรื่องคนเลิกบุหรี่ครับ สมมุติมีคนยื่นบุหรี่ให้ คนแรกตอบว่า ไม่ละขอบคุณกำลังพยายามเลิกอยู่
อืม
กับคนที่สองตอบว่า ไม่ละขอบคุณ ผมฉันไม่ใช่คนสูบบุหรี่ เห็นความต่างไหมครับ
ต่างกันชัดเลยค่ะ คนแรกยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสูบแค่กำลังพยายามฝืนอยู่ แต่คนที่สองคือเปลี่ยนไปแล้วว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
ถูกต้องครับ คนที่สองเนี่ยเขาเปลี่ยนที่อัตลักษณ์แล้ว ความเชื่อเขาเปลี่ยนไปแล้วว่าเขาไม่ใช่คนสูบบุหรี่ การกระทำหรือการปฏิเสธบุหรี่ มันก็จะออกมาง่ายกว่า สอดคล้องกับตัวตนมากกว่า เพราะพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ที่เราเชื่อมั่นเนี่ย มันมักจะอยู่ได้ไม่นานครับ เช่น ถ้าเราอยากรวยผลลัพธ์ แต่ตัวตนลึกๆ เรายังเชื่อว่าเราเป็นนักบริโภค ไม่ใช่นักลงทุน หรือนักออม มันก็ยากที่จะรวยได้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเราเชื่อจริง ๆ ว่าเราเป็นคนสุขภาพดี เราก็จะเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ หรือเลือกที่จะไปออกกำลังกายได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องฝืนใจมาก เพราะมันสอดคล้องกับตัวตนที่เราเชื่ออยู่แล้ว
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือน feedback loop หรือวงจรสะท้อนกลับ นิสัยที่เราทำซ้ำๆเนี่ย มันค่อยๆ ตอกย้ำและหล่อหลอมอัตลักษณ์ของเราขึ้นมา และในทางกลับกัน อัตลักษณ์ที่เราเชื่อมั่น ก็จะขับเคลื่อนให้เราอยากทำนิสัยนั้นต่อไป คำว่า identity เองเนี่ย ก็มีรากศัพท์ภาษาละตินที่แปลว่า การเป็นอย่างนั้นซ้ำๆ
โอ้โห ความหมายลึกซึ้งจังค่ะ
ดังนั้นทุกการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราในแต่ละวัน มันก็เหมือนกับการลงคะแนนเสียง หรือการโหวตให้กับตัวตนที่เราอยากจะเป็นนั่นแหละครับ
ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยค่ะ แล้วเราจะสร้างอัตลักษณ์ใหม่ขึ้นมาได้อย่างไรบ้างคะ มันดูเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเปลี่ยนความเชื่อเลยนะ
จริงๆ แล้วมันมีแค่ 2 ขั้นตอนง่าย ๆ นะครับ ที่เขาแนะนำไว้ 1 คือ ตัดสินใจให้ชัดเจนก่อน ว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน อยากมีคุณสมบัติอะไร เช่น อยากเป็นคนมีระเบียบ อยากเป็นนักเขียน อยากเป็นคนแข็งแรง 2 คือพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นด้วยชัยชนะเล็กๆ small wins ซ้ำๆครับ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โต แค่ทำสิ่งเล็กๆ ที่สอดคล้องกับตัวตนนั้นทุกวัน เช่น ถ้าอยากเป็นคนมีระเบียบ ก็แค่เก็บเตียงทุกเช้า ถ้าอยากเป็นนักเขียน ก็แค่เขียนหนึ่งย่อหน้าทุกวัน การทำซ้ำๆเล็ก ๆ น้อยๆ นี่แหละครับ ที่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนความเชื่อภายในของเราไปเอง
อืม เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เพื่อสร้างความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เข้าใจแล้วค่ะ พอเราเข้าใจเรื่องอัตลักษณ์ที่เป็นหัวใจสำคัญแล้ว ทีนี้มาดูกลไกเบื้องหลังนิสัยกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจริงๆ แล้วนิสัยมันทำงานยังไงทำไมบางอย่างมันถึงติดง่ายจัง
ครับ ในหนังสือเขาอธิบายเรื่องนี้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า วงจรนิสัยหรือ habit loop ซึ่งมี 4 ขั้นตอนต่อเนื่องกันไปนะครับ เริ่มจาก 1. ปัจจัยกระตุ้น Cue อันนี้คืออะไรก็ได้ครับ ที่มันส่งสัญญาณให้สมองของเราเริ่มพฤติกรรมบางอย่าง เพราะมันบอกใบ้ถึงรางวัลที่กำลังจะตามมา อาจจะเป็นเวลาสถานที่อารมณ์ คนหรือพฤติกรรมก่อนหน้า
ค่ะ
2. ความปรารถนา craving อันนี้คือแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังนิสัยครับ คือจริง ๆ แล้วเราไม่ได้อยากทำนิสัยนั้นตรงๆ นะ แต่อยากได้สภาวะที่เปลี่ยนไปจากนิสัยนั้นมากกว่า เช่น เราไม่ได้อยากเปิดดูโซเชียลมีเดีย แต่เราอยากคลายเบื่อหรือคลายเครียดต่างหาก หรือไม่ได้อยากสูบบุหรี่ แต่อยากได้ความรู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ ความต้องการที่แท้จริงมันซ่อนอยู่
ใช่ครับ 3. การตอบสนอง response อันนี้คือตัวพฤติกรรมหรือความคิดที่เป็นนิสัยจริง ๆ ที่เราทำออกมาครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นง่ายหรือยาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีแรงจูงใจ ความปรารถนามากพอไหม และพฤติกรรมนั้นมันทำได้ง่ายแค่ไหน และ C รางวัล reward อันนี้คือเป้าหมายสุดท้ายของวงจรครับ รางวัลจะตอบสนองความปรารถนาของเรา และที่สำคัญคือ มันจะสอนสมองของเราว่า เฮ้ย การกระทำเมื่อกี้นี้มันดีนะ มันตอบโจทย์นะ คราวหน้าถ้าเจอคิวแบบนี้อีกทำ response แบบเดิมอีกสิ
พอเห็นวงจร 4 ขั้นตอนนี้แล้ว ชัดเลยค่ะว่านิสัยมันคือทางลัดของสมองจริง ๆ พอทำซ้ำๆจนชินแล้วเนี่ย สมองก็แทบต้องคิดเลย มันเป็นไปโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งมันก็มีข้อดีนะทำให้เรามีพลังงานสมองเหลือไปคิดเรื่องอื่นที่ซับซ้อนกว่าได้
ใช่ครับ ถูกต้องเลย และมีประเด็นที่น่าสนใจมากคือ นิสัยที่ดีเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอิสรภาพของเรานะครับ แต่กลับสร้างอิสรภาพให้เราต่างหาก
เอ๊ะ ยังไงคะ
ลองคิดดูนะครับ คนที่ไม่มีนิสัยพื้นฐานที่ดี เช่น ไม่มีการจัดการเรื่องเงินที่ดี ไม่มีการดูแลสุขภาพที่ดี ไม่มีการเรียนรู้ที่ดี เขากลับต้องพะวงหรือใช้พลังงานสมองไปกับเรื่องพื้นฐานพวกนี้ตลอดเวลา แต่ถ้าเราสามารถทำให้เรื่องจำเป็นเหล่านี้ มันกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติได้ด้วยนิสัยที่ดี มันก็จะช่วยปลดปล่อยพลังสมอง ปลดปล่อยเวลา ให้เราไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า หรือสร้างสรรค์กว่าในชีวิตได้มากขึ้นครับ นิสัยที่ดีจึงนำมาซึ่งอิสรภาพที่แท้จริง
โอ้โห มุมมองนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราเข้าใจทั้งพลังของ 1%ความสำคัญของกระบวนการ หัวใจหลักคืออัตลักษณ์ และกลไกของวงจรนิสัยแล้ว งั้นเราจะเริ่มสร้างนิสัยที่ดี หรือเลิกนิสัยที่ไม่ดีได้ยังไงบ้างคะ กฎข้อแรกคืออะไรคะ
กฎข้อแรกจากหนังสือเล่มนี้ก็คือทำให้เห็นชัดเจนครับ
ทำให้เห็นชัดเจน
ใช่ครับ เพราะว่านิสัยหลาย ๆ อย่างโดยเฉพาะนิสัยที่ไม่ดีเนี่ย มันมักจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจนเราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นขั้นแรกสุดคือเราต้องรู้ทันมันก่อน ต้องมีสติรู้ตัว awareness ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
แล้วเราจะรู้ทันนิสัยตัวเองได้ยังไงคะ มีเทคนิคแนะนำไหมคะ
มีเทคนิคง่าย ๆ ที่เขาแนะนำคือ การประเมินนิสัยประจำวันหรือ habit scorecard ครับ ลองใช้เวลาสักวันหนึ่ง list สิ่งที่เราทำเป็นปกติในแต่ละวันออกมาดู ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเลย
ค่ะ
แล้วลองให้คะแนนข้างๆ กิจกรรมนั้นดูครับว่า มันเป็นนิสัยที่ดี plus ไม่ดีลบ หรือว่ากลางๆ equal โดยอิงจากว่ามันสอดคล้องกับอัตลักษณ์ที่เราอยากจะเป็นหรือเปล่า จุดประสงค์หลักคือแค่สังเกตเพื่อสร้างความตระหนักรู้เฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปตัดสินตัวเองว่าดีหรือไม่ดี แค่ให้รู้ว่า อ๋อ เรามีพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะ
แค่รู้ตัวก่อน อืม น่าสนใจค่ะ นอกเหนือจากรู้ทันแล้ว จะทำให้การเริ่มนิสัยใหม่ หรือการทำนิสัยดีๆ มันง่ายขึ้นในแง่ของความชัดเจนได้ยังไงบ้างคะ
มีสองเทคนิคที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ ที่เกี่ยวกับความชัดเจน อย่างแรกเรียกว่า ความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ หรือ implementation intention
ชื่อดูจริงจังจังเลยค่ะ
ครับผม แต่วิธีทำง่ายมาก คือการระบุให้ชัดเจนลงไปเลยว่า ฉันจะทำพฤติกรรมอะไร เวลา เมื่อไหร่ ที่สถานที่ไหน การวางแผนล่วงหน้าแบบเจาะจงมาก ๆ แบบนี้เนี่ย มันเพิ่มโอกาสในการทำตามได้อย่างมหาศาลเลยครับ มีงานวิจัยเรื่องการออกกำลังกาย พบว่ากลุ่มที่ระบุเวลาและสถานที่ชัดเจน มีแนวโน้มที่จะออกกำลังกายได้มากกว่ากลุ่มที่แค่ตั้งใจว่าจะออกกำลังกายถึง 2-3 เท่าเลย
โห ต่างกันเยอะเลย แค่ระบุให้ชัดขึ้นเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แค่คิดไว้ลอยๆ ว่าเดี๋ยวจะออกกำลังกายอาจจะไม่ได้ทำ แต่ถ้าคิดว่าฉันจะไปวิ่ง 30 นาทีตอน6โมงเย็นที่สวนสาธารณะหน้าบ้าน โอกาสทำสำเร็จมันสูงกว่าเยอะมากๆ เพราะสมองมันชัดเจนแล้วว่าต้องทำอะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนการบอกสมองล่วงหน้าให้เตรียมพร้อม แล้วอีกเทคนิคหนึ่งคืออะไรคะ
อีกเทคนิคเรียกว่าการต่อยอดนิสัยหรือ habit stacking ครับ อันนี้เป็นการเอานิสัยใหม่ที่เราอยากจะสร้างเนี่ยไปผูกติดหรือไปต่อยอดกับนิสัยเดิมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อ๋อ
สูตรของมันง่าย ๆ เลยคือ หลังจากที่ฉันทำนิสัยปัจจุบันเสร็จแล้ว ฉันจะทำนิสัยใหม่
อ๋อ เหมือนหาตะขอมาเกี่ยวเอานิสัยใหม่เข้าไปกับกิจวัตรเดิมที่เราทำอยู่แล้วใช่ไหมคะ เช่น หลังจากแปรงฟันตอนเช้าเสร็จ นิสัยปัจจุบัน ฉันจะดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว นิสัยใหม่ หรือหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จ นิสัยปัจจุบัน ฉันจะเอาจานไปเก็บในครัวทันที นิสัยใหม่ แบบนี้หรอคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย กุญแจสำคัญคือต้องเลือกนิสัยปัจจุบันที่เป็นเหมือนปัจจัยกระตุ้น Cue ที่มันชัดเจนมากๆ และเกิดขึ้นสม่ำเสมอในเวลาและสถานที่เดิมๆ มันจะช่วยให้นิสัยใหม่ที่เราอยากสร้างเนี่ยมันเกาะติดได้ง่ายขึ้น นอกจาก 2 เทคนิคนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในกฎข้อแรกที่ว่าทำให้เห็นชัดเจนเนี่ยคือ
สภาพแวดล้อมหรือสิ่งรอบตัวเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พลังของสภาพแวดล้อมหรือสิ่งที่เรามองเห็นรอบๆตัวเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ บ่อยครั้งที่เราทำอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพราะเราอยากทำมันที่สุด แต่เพราะว่ามันเห็นง่ายที่สุด หรือว่ามันอยู่ใกล้มือที่สุดต่างหาก
นึกถึงตัวอย่างในโรงอาหารโรงพยาบาลเลยค่ะ ที่เขาแค่เปลี่ยนวิธีจัดวางเครื่องดื่ม เพิ่มสัดส่วนน้ำเปล่าในจุดที่คนเห็นง่าย ๆ ก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มของผู้คนได้โดยแทบไม่ต้องไปพูดรณรงค์อะไรเลย
ใช่ครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีมาก หรือสินค้าที่วางอยู่ในระดับสายตาในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มักจะขายดีกว่าสินค้าที่อยู่ชั้นล่างหรือชั้นบนสุด เพราะว่าการมองเห็นเนี่ยเป็นประสาทสัมผัสหลักที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์เรา ปัจจัยกระตุ้นทางสายตาหรือ visual cues เนี่ยจึงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจและพฤติกรรมของเราสูงมากครับ แต่ข่าวดีก็คือว่าเราไม่ใช่แค่เหยื่อของสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่เราสามารถเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบสภาพแวดล้อมของเรา ให้มันเอื้อต่อการสร้างนิสัยที่ดีที่เราต้องการได้
แปลว่าเราสามารถจัดห้องจัดโต๊ะทำงาน หรือแม้กระทั่งจัดตู้เย็นของเรา เพื่อทำให้เห็นชัดเจนถึงสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้น อย่างเช่น วางผลไม้ไว้ตรงกลางตู้เย็น วางหนังสือที่อยากอ่านไว้บนหมอน แล้วก็ซ่อนสิ่งที่ไม่อยากทำเช่น เอาขนมไปเก็บไว้ในตู้สูงๆหรือลบแอปโซเชียลออกจากหน้าจอหลักแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับทำให้ปัจจัยกระตุ้นของนิสัยดีเนี่ยมันเด่นชัด มันอยู่ในสายตาอยู่ใกล้มือเข้าถึงง่าย และในทางกลับกันก็ทำให้ปัจจัยกระตุ้นของนิสัยไม่ดี มันมองเห็นได้ยากขึ้น หรือเข้าถึงได้ยากขึ้น ต้องใช้ความพยายามมากขึ้น เนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญของกฎข้อแรกทำให้เห็นชัดเจน เพื่อช่วยสร้างนิสัยที่ดี และลดนิสัยที่ไม่ดีครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ สรุปจากการที่เรามาคุยหาแกะประเด็นที่น่าสนใจกันในวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แค่ 1%ที่มันทบต้นจนน่าทึ่งได้ยังไง ทำไมการที่เราหันมาโฟกัสที่กระบวนการถึงอาจจะสำคัญกว่าการยึดติดกับเป้าหมาย แล้วก็หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการเปลี่ยนแปลงที่ระดับอัตลักษณ์ หรือความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง และสุดท้ายเราก็ได้เรียนรู้กลยุทธ์แรกสุดในการสร้างนิสัย คือกฎข้อที่ 1ทำให้มันเห็นชัดเจน ทั้งผ่านการวางแผนที่เฉพาะเจาะจง การต่อยอดจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว และการออกแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราให้เอื้ออำนวย
ครับผมครบถ้วนเลยครับสำหรับประเด็นสำคัญในช่วงต้น ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยในวันนี้ไป ผมอยากจะฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ให้ลองสำรวจดูรอบๆตัวเราตอนนี้เลยก็ได้ครับ มีปัจจัยกระตุ้นหรือ visual cues อะไรบ้างที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุดในสภาพแวดล้อมของเรา ที่มันอาจจะกำลังนำเราไปสู่นิสัยที่เราไม่ต้องการอยู่หรือเปล่า และในทางกลับกัน มีอะไรเล็ก ๆ เพียงอย่างเดียวก็ได้ครับ ที่เราพอจะปรับเปลี่ยนได้ในวันนี้ ไม่ว่าจะในสภาพแวดล้อมหรือในกิจวัตรประจำวันของเรา เพื่อทำให้เห็นชัดเจนถึงนิสัยที่ดี ที่มันสอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็นมากขึ้นได้บ้าง ลองเลือกมาสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเริ่มทำดูเลยตั้งแต่วันนี้ครับผม
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ